ฮัลโหลครับก็มาดูอีกหนึ่งแปลงครับแต่ว่าใกล้ๆกันประมาณห้าสิบเมตรนะครับแปลงนี้ก็ ออกมาต้นเดียวต้นนี้ต้นเดียวต้นใหญ่เลยนะครับตัวนี้ อ่าคนละแปลงนะครับแปลงนี้จะเป็นถุงกระสอบสีออกฟ้าๆนะครับ ซึ่งก็ตัดขายไปแล้วนะครับหนึ่ง อ่า หนึ่งอะไรอ่ะหนึ่งจันบ่ อ่ามาดูครับแปลงนี้ก็ พอดีว่า น่าสนใจนะครับแปลงนี้ มันมีลูกที่มันเป็นสุกเลยนะครับสุกนี่ ลูกที่มันสุกนะครับนี่นี่นี่จะเอาไปกินนี่นี่นี่ ลูกที่สอง อันนี้แมงกินแล้วนะครับ ลูกที่สาม ลูกที่สี่ ลูกที่ห้าครับ หก เดี๋ยวผมขอเปิดนะครับเอามือถือวางก่อน อ่าครับถ่ายต่อนะครับก็มันมีสุกแบบ ออกน้ำตาลเลยนะครับตอนนี้สุก นี่ครับสุกคาต้นเลยนะครับนี่นี่ ผมก็จะเอาไปกินก่อนแล้วตอนนี้ครับ นี่ อ่าครับลูกนี้ครับหล่นนะครับนี่ นี่คือสุกแบบจัดมากครับสุกคาต้นเลยนะนี่ โอ้โหนี่ข้างใน นี่ แดดก็ร้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยให้เจ้าของเข้ามาจัดการเองดีกว่า ผมก็ถ่ายทำเพียงเท่านี้ครับเอามาดูตัวที่ผม ใส่เสื้อไว้นะครับนี่ นี่คือสุกจนแบบน้ำตาลเลยครับนี่จะหวานฉ่ำเลยตรงนี้ โอเคผมจะไปกินดูนะครับ
ไม่พูด
ครับอันนี้คือสุกคาต้นนะครับนี่สุกคาต้นเลยนะนี่สีออกม่วงๆนี่ เฮ้ยสีออกน้ำตาลเนี่ยสุกคาต้นนะครับเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูครับ เอาตรงไหนชิมครับ ชิมตัวนี้ครับตัวนี้ครับชิมตัวนี้ครับ อ่ะมาดู เอาโทษทีครับ เอาอย่าร้อนนะครับนี่ครับ อือหือ
มึง
รุดปึ๊บอือหือ
มึงปิดไว้มึง
นี่
มึงทุกปิดไว้ปิดไว้นี่
หวานเจี๊ยบ สุดยอด วันนี้ได้มาแค่นี้อืม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณที่รับชมติดตามครับ สวัสดีครับ